สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ เคจิวะ
สวัสดีครับเกจิโฮครับวันนี้今日は鼻水出ちゃった。元気になったから、パパが全部寝て、寝て、寝てねってやったから、
はい。
次は、パパと遊ぶんでって。
อ๋อ โลกา สวัสดีค่ะ วันนี้เคจิเขาก็บอกว่าเขาไม่สบายนะคะ เขามีน้ำมูกเนาะ เคจิก็มีน้ำมูกแล้วก็มีไอนะคะ แต่ว่าไม่มีไข้เนาะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีเรียนพิเศษเนาะ ก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าที่เรียนพิเศษเนี่ยเขาห้ามเด็กที่มี ไข้ มีไอ มีน้ำมูกนะคะ เข้าไปเรียนเนาะ สำหรับเคจิถึงจะไม่มีไข้นะคะ เขาก็ห้ามเข้าไปเนาะ วันนี้ก็เลย อดไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยอยู่บ้านเนาะ ซึ่งตั้งแต่เคจิไปโรงเรียนเนี่ยก็จะเป็นหวัดมา2ครั้งแล้วนะคะ ก็มีแค่น้ำมูกแล้วก็มีไอเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เสียงเขาเปลี่ยนนะคะ ไม่มีไข้เนาะ ก็เป็นปกตินะคะที่เด็กไปโรงเรียนแล้วอยู่รวมกันเยอะๆเนาะ เด็กก็จะป่วยบ่อยนะคะ แต่ก็ยังดีเนาะที่แบบว่าไม่มีไข้นะคะ แม่เคจิก็ยังไม่ได้พาไปหาหมอนะคะ แล้วก็ทานยาที่เราสต็อกไว้นะคะ ก็จะมียาสามัญประจำบ้านเนาะ ก็รักษาตามอาการไปก่อนนะคะ ถ้าไม่ดีขึ้นนะคะ 2-3 วันอาการไม่ดีขึ้น แม่เคจิก็จะพาไปหาหมอเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ ที่เป็นอาการหวัดเนาะ เดี๋ยววันนี้แม่เคจิก็จะมาแชร์นะคะว่าแม่เคจิมียาอะไรติดบ้านไว้บ้างเนาะ เผื่อจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ สำหรับคนที่มีลูกเล็กเนาะ วันนี้แม่เคจิก็จะมีทั้งยาไทยแล้วก็ยาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งยาไทยเนี่ยทุกครั้งที่แม่เคจิกลับไทยก็จะไปซื้อยาที่ร้านนะคะ มาสำรองไว้เนาะ แต่ว่าปีนี้นะคะก็คือ2ปีเนี้ยไม่ได้กลับไทยเนาะ ช่วงแรกๆนะคะ แม่เคจิก็ยังไม่มีความรู้เรื่องยาของประเทศญี่ปุ่นนะคะ แม่เคจิก็เลยซื้อยาไทยนะคะ มาสำรองไว้เนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ก็คือปีที่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถกลับไทยได้เนาะ พอปีนี้นะคะ แม่เคจิก็เลยเริ่มเข้าไปคลุกคลีกับ ในร้านยามากขึ้นนะคะ ก็เข้าไปค่อยๆนั่งอ่านไปหายาเด็กมาสำรองไว้นะคะสำหรับยาของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีทั้งแบบว่าเป็นสูตรผสมแล้วก็แบบแยกนะคะ สูตรผสมในที่นี้ก็คือมีทั้งลดไข้แก้ไอแล้วก็ลดน้ำมูกในขวดเดียวนะคะ แล้วก็จะมีแยกก็คือแก้ไอแก้ไข้อันเนี้ยก็คือแต่ละตัวยาก็จะแยกกันออกไปเลยเนาะ ก็จะมี2แบบนะคะ แม่เคจิก็จะไม่แนะนำให้ใช้ยาสูตรผสมเนาะ เพราะว่า เวลาเด็กแพ้ยาก็คือจะแยกยากนะคะว่าจะแพ้ยาไหนเนาะก็แนะนำให้ซื้อยาแบบแยกตามอาการนะคะ ก็คืออย่างเนี่ยนะคะ อย่างพาราก็ลดไข้เนาะ แล้วก็อย่างตัวเซอร์เทคก็จะลดน้ำมูก ก็แนะนำให้กินแบบเป็นแยกเป็นขวดๆแบบนี้จะดีกว่า เดี๋ยวแม่เคจิจะเอาให้ดูทีละตัวนะคะ ว่าตอนนี้เคจิใช้ยาอะไรอยู่บ้างเนาะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นยาพาราเนาะ อันนี้เป็นยาไทยนะคะ ที่แม่เคจิซื้อมาสำรองไว้เนาะ แต่ว่าถูกเปิดใช้ไปแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นปีแล้วเนาะ ก็คือยาน้ำเนาะที่เปิดใช้แล้วนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ถ้าเกิน 6 เดือนแล้วก็แนะนำให้ทิ้งนะคะ เพราะว่าประสิทธิภาพของยาจะลดลงต่ำมากแล้วเนาะ อย่างยาพาราน้ำซาร่าที่บ้านเราที่มีขายก็จะมีรสสตรอเบอรี่ รสส้ม รสองุ่นนะคะ ก็จะมีแบบประมาณ 3 รสเนาะที่แม่เคจิจำได้นะคะ อาจจะเลือกไม่ได้เนาะ เพราะว่าแต่ละสีนะคะ ความแรงของยาต่างกันเนาะ เพราะถ้าหากว่าเลือกตามรสชาตินะคะ ก็อาจจะทำให้มีวิธีการใช้ยาวิธีกินยาที่แบบว่ายุ่งยากขึ้นไปอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ตามที่คุณหมอหรือว่าเภสัชกรแนะนำจะดีกว่าค่ะ อย่างตัวนี้นะคะก็คือเซอร์เทคเนาะเป็นยาแก้แพ้ลดน้ำมูกนะคะ อันนี้แม่เคจิก็ซื้อมาไว้แต่ว่าก็เปิดใช้แล้วก็น่าจะเกิน 1 ปีแล้วเนาะ เพราะว่าใช้พร้อมกันนะคะ ตัวนี้ก็คือจริงๆเนี่ยควรทิ้งไปได้แล้วเนาะ ส่วนยาญี่ปุ่นนะคะก็จะมี2แบบเนาะ ก็คือยาที่แบบว่ารวมในขวดเดียวเลยนะคะ ก็คือทั้งนี่นะคะ ลดไข้ แก้ไอ แล้วก็ลดน้ำมูก อันนี้คือขวดเดียวกินครั้งเดียวก็คือจบเลยเนาะ แต่ว่าแม่เคจิไม่แนะนำนะคะ ก็คืออาจจะสะดวกเนาะ แต่ว่าถ้าเด็กแพ้ยาตัวใดตัวหนึ่งในนี้ ก็คือจะแยกยากมากนะคะ ก็แนะนำให้ซื้อแบบแยกจะดีกว่าเนาะ ก็คือแบบลดไข้ก็ลดไข้นะคะ แล้วก็ลดน้ำมูกก็ลดน้ำมูกไปเลยเนาะ แล้วก็ถ้าอาการดีขึ้นก็หยุดยาได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องกินหมดขวดเนาะส่วนตัวนี้เนาะแม่เคจิก็ได้ให้เคจิกินไปแค่ครั้งเดียวนะคะ พอเช้าวันต่อมาแม่เคจิก็ไปหาซื้อยาที่แบบว่าเป็นแยกเนาะแยกตามอาการเลยนะคะ ไม่อยากให้แบบกินรวมกันเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยไม่มีไข้นะคะ แต่ว่าทำไมเราจะต้องกินยาแก้ไข้เนาะก็จะทำให้ลูกเนี่ยตัวเย็นเกินนะคะ อันนี้ก็ <coughs> คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่แบบไม่อยากแนะนำนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเคจิก็กินยาแก้ไอนะคะ ตัวนี้เนาะยาแก้ไอตัวนี้นะคะถ้าของไทยเนาะก็จะเป็นไอที่แบบว่าละลายเสมหะนะคะเนาะสำหรับเด็กเนาะแต่ว่าที่นี่นะคะเขาใช้ตัวที่เป็นกดอาการไอนะคะ ซึ่งจะมีความแรงที่เยอะกว่าบ้านเราเนาะสำหรับยาที่กดอาการไอนะคะ ตามที่ร้านยาที่ไทยไม่ค่อยใช้เนาะสำหรับเด็กนะคะแต่ว่าถ้าตามร้านยานะคะ ก็จะต้องมีการ ทำอะไรนะทำบัญชีนะคะทำบัญชีซื้อขายเนาะรายงานอย.นะคะเพราะว่ายาที่ไทยเนี่ยจะสำหรับยาที่กดอาการไอเนี่ยเขาเอาไปใช้ในทางที่ผิดเนาะก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำรายงานส่งอย.เนาะสำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นยาเด็กโตรเมโทแฟนเนาะแล้วก็จะผสมพวกยาละลายเสมหะด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรของเขาเนาะแล้วก็มีวิธีใช้ชัดเจนนะคะว่า3 เดือน3 เดือนถึง1ขวบใช้ยังไงนะคะอย่างเคจิเนี่ย3ขวบนะคะใช้ เท่าไหร่เนาะเขาอันเนี้ยเขาจะเขียนรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะซึ่งรายละเอียดเนาะมีทั้งในนี้นะคะเป็น leaflet หรือว่าเอกสารกำกับยาเนาะแล้วก็ข้างกล่องก็มีเขียนนะคะแล้วก็ตรงขวดนะคะก็มีเขียนละเอียดเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะก็คือเผื่อเราทิ้ง สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเนาะก็จะได้สามารถใช้ยาได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือ ยาลดน้ำมูกนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นแยกไปเลยเนาะสำหรับยาลดน้ำมูกอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบเป็นผงเนาะเป็นเม็ดแกรนูนะคะก็จะเป็นเม็ดๆเนาะไม่ใช่เป็นผงเลยทีเดียวนะคะเป็นผงที่เม็ดใหญ่ขึ้นนิดนึงอาจจะเพื่อให้ทานง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าเขาจะต้องกลบรสกลบกลิ่นนะคะเพราะว่ายายังไงก็มีรสขมอยู่แล้วเนาะก็ทำให้เด็กเขากินง่ายขึ้นนะคะ สำหรับยาตัวนี้นะคะก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กที่อายุ1ขวบขึ้นไปนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเราอาจจะให้แบบลูกกินเป็นผงแล้วก็ดื่มน้ำตามก็ได้หรือว่าจะละลายน้ำให้ลูกดื่มก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ใช้เนาะแม่เคจิซื้อมาติดไว้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นยาลดไข้เนาะเป็นยาพาราเซตามอลนะคะ300มิลลิกรัมเนาะเป็นชนิดน้ำนะคะซึ่งยาพารานะคะจำเป็นจะต้องทานตามน้ำหนักตัวของเด็กนะคะ แม่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเนาะที่แม่เคจิแนะนำว่าไม่ควรเลือกรสชาติของยาเนาะไม่ว่าจะเป็นรสส้มสตรอเบอรี่หรือว่าองุ่นก็คือจะมีความแรงที่แตกต่างกันนะคะแล้วก็วิธีใช้แต่ละสีเนี่ยต่างกันด้วยเนาะเพราะว่าทานตามน้ำหนักเนาะแล้วก็ยาพารานะคะไม่แนะนำให้ทานต่อเนื่องกันเกิน5วันเนาะเพราะว่ามีผลข้างเคียงต่อตับนะคะแล้วเด็กน้อยเนี่ยตับเขายังเล็กนะคะทำงานยังไม่ได้เต็มที่เนาะก็ทานตามอาการนะคะไข้ลดลงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทานเนาะสำหรับของเคจิก็จะมีประมาณนี้นะคะ สำหรับยาที่เป็นยาญี่ปุ่นนะคะแม่เคจิก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ๆที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ในอนาคตเนาะหลังจากโควิดอะไรหมดแล้วนะคะก็อาจจะมีหลายครอบครัวเนาะที่พาลูกๆมาเที่ยวนะคะแล้วถ้าไม่สบายเนาะเป็นหวัดอะไรนิดหน่อยนะคะก็หาซื้อยาตามร้านยาได้นะคะก็ หรืออาจจะพกมาจากที่ไทยก็ได้เนาะสำหรับคุณแม่ที่อยู่เมืองไทยนะคะ ก็แนะนำแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็คือ พาราเซตามอลแบบน้ำนะคะ ก็มีติดบ้านไว้เนาะแต่ว่าก็คือบ้านเราเนี่ยสามารถเข้าถึงการแพทย์ได้ง่ายนะคะ แล้วก็สามารถ walk in เข้าไปในโรงพยาบาลได้ 24 ชั่วโมงเลยเนาะอย่างตอนแม่เคจิทำงานนะคะ ก็จะมีแบบว่ากลางดึกเด็กแบบว่าไข้ขึ้นสูงอะไรอย่างนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็พามากลางดึกมาที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลได้เลยเนาะแต่ว่าของที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือการเข้าถึงการแพทย์เนาะเขาก็จะมีขั้นตอนของเขานะคะ ในตอนกลางคืนเนี่ยก็ถ้าเรา walk in เข้าไปเนี่ยเขาก็จะไม่รับนะคะ จะต้องโทรเรียกรถพยาบาลอย่างเดียวเนาะเขาถึงจะรับนะคะ ถ้าโทรเรียกรถพยาบาลเนาะเราไม่ฉุกเฉินจริงๆเขาก็ไม่มารับเรานะคะ ก็ต้องรอให้เช้าก่อนเนาะ เราถึงจะไป คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลได้นะคะ เพราะฉะนั้นของเคจิเนาะการที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะต้องเตรียมพร้อมเนาะ กว่าที่อยู่ที่ไทยนะคะ เพราะว่าที่ไทยเนี่ยการแพทย์ของเราค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็แบบว่าสามารถเข้าถึงได้ง่ายเนาะอันนี้ต้องยอมรับนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่เคจิแล้วก็ครอบครัวเคจินะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเคจิด้วยนะคะ แม่เคจิก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ